ครับมาเที่ยววัด ชื่อ
วัดวิสุนราชเจ้า
วัดพิสุน
วิสุนราช
ครับชื่อวัดวิสุนราชนะครับ
อันนี้พระธาตุหมากโมที่เป็นพระธาตุกู้
โอ้นี่เขาเรียกว่าพระธาตุหมากโมนะครับนี่ครับ
หมากโมหรือแตงโม
แตงโมคนลาวจะเรียกว่าหมากโม
โอ้พระธาตุหมากโมครับ
อันนี้จะถ้าชื่อจริงจะเป็น พระธาตุปทุม
โอ้พระธาตุปทุม
ดอกบัว ปทุมมีดอกบัวเนาะ
กลับไปนอน
ตอนนี้มาที่วัดนะครับ อันนี้เราดูบอร์ดครับ History of วัด อะไรนะวิสุนรัตน์นะครับเก่าแก่ ของหลวงพระบางนะครับโบสถ์ซึ่งเป็นปกติสร้างในปี 1512 ในระหว่างพระกษัตริย์ของพระเจ้าโดยโบสถ์มีชื่อว่าที่เป็นชื่อของกษัตริย์นะครับใน ใช้ต้นไม้ 4,000 ต้นนะครับ โคตชั่นเบอร์ยูใช้สำหรับเป็นโครงสร้างนะครับ แล้วก็ใหญ่ที่สุดนะครับเป็นวัดครับ ก็เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่โบราณครับภาษาลาวผมอ่านไม่ได้แต่ผมอ่านภาษาอังกฤษเขาคร่าวๆเขาแปลนะครับ ครับแล้วก็คือมาเที่ยวหลวงพระบางครับมาเที่ยววัดนี้วัดนะครับ ครับดูด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโบสถ์ที่อ่านประวัติเมื่อสักครู่ อันนี้ก็คือเจดีย์นะครับเจก็คือน้องปองนะคนที่ถ่ายให้วันนี้ครับมาเที่ยวหลวงพระบางครับครับ
เจ้า
วัดพิสุน
วิสุนราช
ครับชื่อวัดวิสุนราชนะครับ
อันนี้พระธาตุหมากโมที่เป็นพระธาตุกู้
โอ้นี่เขาเรียกว่าพระธาตุหมากโมนะครับนี่ครับ
หมากโมหรือแตงโม
แตงโมคนลาวจะเรียกว่าหมากโม
โอ้พระธาตุหมากโมครับ
อันนี้จะถ้าชื่อจริงจะเป็น พระธาตุปทุม
โอ้พระธาตุปทุม
ดอกบัว ปทุมมีดอกบัวเนาะ
นั่นตรงนั้น
เพราะว่าตัวพระธาตุเป็นที่เป็นโบราณขึ้นเนื่องจากว่าสมัยก่อนถูกดินห่อมาทำลายถูกฟ้าผ่าสามครั้งแล้วยอดที่มันปลักหักพังกับ ปลักหักพังลงมาเหลือที่มันเป็นวงผ่าคู่จ้าแล้วก็บรรดาเครื่องบรรณาธิการจะเป็นพระทองคำเจดีย์จำลองตอนนี้จะอยู่ในพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางเดี๋ยวออกจากนี้จะไปเที่ยวกันเนาะชาวเนาะแล้ววัดแห่งนี้ในสิมเนาะเรื่องในสิมด้านนี้จะเป็นสิมที่แตกต่างจากวัดที่เพราะว่ามันจะเป็นทรงไทยลื้อ เป็นสิมของทรงไทยลื้อในสิมสมัยก่อนต้นไม้ที่เอามาสั่งถึงประมาณ400 4,000 ต้น 4,000 ต้นที่เอามาสั่งสิมส่วนในสิมจะมีพระประธานเป็นพระประธานพระเจ้าองค์หลวงเป็นองค์ที่ว่าใหญ่หลวงพระบางไม้หันเขาจะสามารถยางอ้อมวนในโตของพระได้และในหันจะมีบอนที่ว่าบูชาถวายปัจจุปัจจัยแก่เป็นเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาอยู่ในเทิงวัดนะเจ้าเนาะวันนี้ก็สำคัญอีกวัดนึงว่าเป็นวัดที่ว่าแตกต่างจากหลวงพระบางเพราะจะเป็นวัดที่ว่าสิ่งของทรงไทยเรื่องนี้นะเจ้าเดี๋ยวก่อนเขาจะเข้าไปไหว้พระด้านในให้ทุกคนมาถ่ายรูปกับดูดีก่อนเจ้าเนาะพระธาตุแตงโม
วัดแตงโมครับวัดแตงโม พระประธานที่องค์ใหญ่ที่สุดใน เมืองหลวงพระบางนะครับ องค์ศักดิ์สิทธิ์ สามารถเดินเวียนที่ฐานได้3 รอบครับ กราบไหว้ขอพร ครับ เวียน3 รอบครับ ขออนุญาตนะครับ เดิน
ปวดเหนียว จะอ่านออกไหมอะไร
จะอ่านออกไหมอะไร